สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนีนะคะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ วันนี้คุณครูนีจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูนีมีนิทานมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เชิญไปฟังกันได้เลยค่ะ
รอบตัวของเรามีสิ่งต่างๆอยู่มากมาย มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน บางสิ่งเกิดจากธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ บางสิ่งนั้นพวกเรามนุษย์คิดค้นขึ้นมา
คุณครูขาสิ่งมีชีวิตรอบตัวของเรามีลักษณะอย่างไรคะ
สิ่งมีชีวิตคือ มนุษย์ สัตว์ และพืช ซึ่งมีการดำรงชีวิตที่เหมือนกัน เช่น กินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เติบโตได้ หายใจและมีลูกได้
มีมนุษย์สัตว์และพืชใช่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ มนุษย์กินอาหารได้โดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่ได้โดยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และมีลูกหลานได้ สัตว์กินอาหารได้โดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการวิ่ง กระโดด บิน เลื้อยคลาน ว่ายน้ำ มีการหายใจ และมีลูกหลานสืบพันธุ์ได้ พืช เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางราก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหว หายใจทางใบ และขยายพันธุ์ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตล่ะคะ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหาร หายใจ เคลื่อนไหว เจริญเติบโต และมีลูกหลานได้ โดยแบ่งออกเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เช่น บ้าน รถยนต์ นาฬิกา แว่นตา ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ เก่งมาก
และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำ ดิน อากาศ ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ พวกเราเข้าใจกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
รอบตัวของเรามีสิ่งต่างๆอยู่มากมาย มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน บางสิ่งเกิดจากธรรมชาติเป็นผู้สร้างสรรค์ บางสิ่งนั้นพวกเรามนุษย์คิดค้นขึ้นมา
จบไปแล้วกับนิทาน สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต แต่เอ๊ะเด็กๆพอจะแยกออกหรือยังนะว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันอย่างไร และมีอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรามีอยู่มากมาย มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตก็คืออะไรคะ คือสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ และต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตนะคะเด็กๆ ลักษณะของสิ่งมีชีวิต มีการเจริญเติบโต ต้องการอาหาร มีการสืบพันธุ์ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า มีการหายใจนะคะ ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิต มนุษย์นะคะเด็กๆ ต้นไม้หรือพืชต่างๆนะคะ สัตว์ต่างๆ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ไม่มีชีวิตบ้าง สิ่งไม่มีชีวิตคืออะไรคะ สิ่งไม่มีชีวิตหมายถึง สิ่งที่ไม่สามารถกินอาหาร หายใจหรือว่าเคลื่อนไหว เจริญเติบโต และไม่สามารถสืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสิ่งไม่มีชีวิต เช่น รถยนต์ รองเท้า หนังสือ กระเป๋า ร่ม แล้วก็บ้านนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทราบกันแล้วว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไร แล้วก็มีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูนีมีใบงานมาทดสอบเด็กๆว่า เอ๊ะ เด็กๆจะเข้าใจหรือเปล่าว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร อย่าลืมทำใบงานเขียนชื่อแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ